สวัสดีครับท่านผู้ชมพวกผมช่องแม่ศรีนวลชวนไป วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูตลาดหัวตะเข้นี่ครับตลาดหัวตะเข้ ของกินของขายมีเยอะแยะนะครับดูปลาทูครับตัวใหญ่ๆ ตัวละ60จัมโบ้โหโคตรใหญ่เลยกินน่าจะกินนะ4 คนนะ <laughs> ไปดูนี่ครับ ร้านขายหมูขายไก่ อันนี้ก็เป็นตลาด ขาย เนี่ยดอกไม้ ผลไม้เยอะแยะ มีปลา มีผักบุ้ง นี่ครับ คนก็เข็นกันขวักไขว่ไปหมดรถลา นี่ครับดูปลา ช่อนแดดเดียว ผักนี่ ผักสารพัดผัก มะนาวโลละ60ตอนนี้หน้าหนาวครับโลละ60เดี๋ยวขึ้นหน้าแล้งเมื่อไหร่ครับลูกละ6 บาท <laughs> แพงมาก ไปจะดูดิคุณนายเขาจะพาเราไป ซื้ออะไร ฝั่งโน้นก็มีผัก มีกบ ผลไม้มะเขือเทศ นี่ครับ ฝั่งโน้นเราดูกล้วยเยอะแยะ ผลไม้ น่ากินทั้งนั้น เนี่ยเขียงหมู ไปดูต่อไปข้างหน้ามีอะไรมั้ง เห็ดอะไรเห็ดหอมเนี่ยท่านผู้ชม มีเห็ด อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรอ่ะ เห็ดฟางโหเห็ดฟางท่านผู้ชมครับลูกเบลอเบลาเลยครับโล100ใหญ่มากโห ขอบครับ ไปดูต่อไป เนี่ยปลานิลเป็น ปลาดุก มะละกอผัก คุณนายว่าไงคุณนายจะเอาอะไรไปกิน จะซื้ออะไรไปทำน้ำพริกกินไหม หาปลาทูดีกว่า นะ หาซื้อปลาทูไปทำน้ำพริกกินกับผักสะเดาตอนนี้สะเดากำลังออก เดี๋ยวเราไปทำน้ำพริก ปลาทูปลาร้ากินกับสะเดาขมๆอร่อยๆคือยอดผัก นี่ ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นผักอะไรยอดผักกูด ท่านผู้ชมอาจจะเคยเห็นทางแถวภาคเหนือ คนที่ดูคลิปของ คนที่ไปเที่ยวภาคเหนือนะครับมีหลายคลิป นี่นั่นแหละคือผักกูด ก็อร่อยดีเหมือนกันนะผมก็เคยกินแล้วหลายปีแล้ว แต่เพิ่งจะเห็น มีขายในตลาดหัวตะเข้ ก็วันนี้แหละ ที่นี่คือตลาดหัวตะเข้นะครับผักของขายเยอะแยะคุณ ผลไม้กล้วยเกย โอ้ สุดยอด นี่คือ ตลาดหัวตะเข้ อ่ะคุณนายเข้าช่องไหน นี่คือปลากำลัง ตาก เอา โซนขายผักโซนขายปลาขายเนื้อขายหมู มีเป็นโซนๆไปตอนนี้มันคือสายแล้ว คือตลาดก็จะเริ่มวายเริ่มเก็บของ เนี่ยเรามาดูมาซื้อผัก
กะหล่ำขายไง
กิโลละ25
อันนี้กระหล่ำนี่กระผักกาดขาว
ผักกาด40
อ๋อ กระหล่ำหนึ่ง ตอนนี้ แม่ครัวกำลังซื้อ
20 บาท
กระหล่ำไปหนึ่งหัว
กระเทียม
20 บาท
กระเทียมไปเนี่ย
กระเทียม
อันนี้ขายไง
35 กิโลละ
อันนี้เท่ากันวะ
ใช่ค่ะเท่ากันรวมกันได้ค่ะ
มะเขือกับแตงกวา กิโลเดียวกัน ซื้อคละกันไป วันนี้ก็ครับพักผ่อนครับท่านผู้ชมครับ เรื่องเฟอร์นิเจอร์พักไว้ก่อนเพราะช่วงนี้ ผมก็
กีละ
ทำเฟอร์นิเจอร์คือมันทำซ้ำๆอ่ะก็เลยไม่อยากจะลงเพราะว่ามีลูกค้าสั่งแต่แบบซ้ำๆของใหม่ๆก็ยังไม่มีให้ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูฮะ ก็เลยยังไม่ถ่ายทำตอนนี้ก็คือก็เอาการท่องเที่ยว มาให้ผู้ชมดูไปก่อนพลางๆคั่นเวลา เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ FC ทั้งหลายก็อาจจะเหงา <laughs> ไม่ทำไมไม่ลงคลิปสักที การลงคลิปดูการชมตลาดไปก่อนช่วงนี้พลางๆกับการพานำเที่ยวนะครับท่านผู้ชมครับ หยุดพักการทำเฟอร์นิเจอร์ไว้นิดนึง
ลูก10โลละ60ค่ะ
อันนี้ขายไง
3 ลูก10โลละ60
3 ลูก 10
3 ลูก10 บาทโลละ60 บาท
3 ลูก 3 ลูก10
อันนี้10 บาทค่ะ
10 บาท
70 80
35
ทั้งหมด75 บาท
95 บาทรวมทั้งหมด
ครับ
งานทอดสิครับ นี่
เอาพริกให้หน่อยดิ
ที่ถุงละ10 บาทจ้ะ
ไม่มีแดงเหรอ
มีจ้ะเอาไหมดิ
เอาผสมสิ ไปผสมให้หน่อย
ผสมให้หน่อย
เออ
<laughs> นี่คือพ่อค้าขายผัก พ่อค้าขายผักของเราเอาพริกแดงๆคือประเทศเราเรียกบักเผ็ดแต่ประเทศไทยก็เรียก พริก
งานทอด40ค่ะ
โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาที่ร้านปลาทูมาซื้อปลาทูเมื่อกี้ซื้อผักซื้อ เครื่องปรุงทุกอย่าง ก็มาซื้อปลาทูนะครับ ซื้อปลาทูไปทำน้ำพริกกิน นี่คือตลาดหัวตะเข้ลาดกระบังกรุงเทพมหานคร คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ บักเผ็ดบักเผ็ด